นั้นก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะเป็นกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะซึ่งทางผู้บริหารกระทรวงก็มีการสั่งเพิ่มระดับการรักษาความปลอดภัยนะคะเพื่อป้องกันการชุมนุมที่จะปิดล้อมกระทรวงค่ะส่วนทางผู้บริหารของกระทรวงเศรษฐกิจที่เมื่อวานนี้ถูกปิดล้อมไปแล้วอย่างเช่นกระทรวงคมนาคมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะก็บอกว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับการทำงานแล้วก็การให้บริการประชาชนค่ะ การปิดล้อมกระทรวงเศรษฐกิจหลายแห่งก็ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่าได้สั่งย้ายสถานที่ทำงานชั่วคราวแล้ว แล้วก็จะทยอยนำเอกสารสำคัญออกจากกระทรวงไม่ให้กระทบกับการบริหารและให้ข้าราชการมาทำงานตามปกติค่ะ นอกจากนี้ยังได้กำชับผู้เกี่ยวข้องให้ป้องกันเหตุการณ์ยึดรถบริการสาธารณะเพื่อไม่ให้กระทบกับการให้บริการประชาชนรวมทั้งประสานขอเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลสนามบิน2แห่งเพื่อไม่ให้ซ้ำรอยกับในอดีตค่ะ
สั่งการให้ดูให้ละเอียดแล้วก็ให้ประสานจริงๆแล้วของกระทรวงคมนาคมเองเนี่ยคงไม่มีกำลังที่ไปต้านทาน กลุ่มผู้ต่อต้านหรอก แต่ว่าเราก็ต้องประสานกับทางหน่วยมั่นคงทั้งตำรวจแล้วก็ที่เกี่ยวข้องฝ่ายการข่าว นะก็ให้เตรียมให้เต็มที่นะครับก็คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญแต่คิดว่าเหตุการณ์ น่าเศร้าอย่างนี้มันเกิดมาแล้วแล้วมันก็ไม่มีผลดีใครเลยประเทศชาติเสียหายอย่างนี้
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะที่ย้ายไปทำงานสถานที่ชั่วคราวแล้วแต่ว่าก็ยังเป็นห่วงสถานการณ์ว่าอาจจะรุนแรงขึ้นและทำให้สถานทูตต่างๆยกระดับคำเตือนจนกระทบกับการท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นค่ะ
ก็เสนอทางเลือกว่าการเที่ยวกรุงเทพเนี่ยไปพื้นที่อื่นแทนไหม นักท่องเที่ยวก็เลือกพื้นที่อื่นไปแทนนะฮะอย่างเช่นถ้าอยู่พัทยา3 วัน กรุงเทพ2 วัน ก็พอมาถึงปั๊บไปพัทยาเลยไหม นะฮะเพราะนักท่องเที่ยวที่มาแล้วเนี่ยเขาคิดว่าแหล่งท่องเที่ยวของไทยเนี่ยมีส่วนในการทดแทนได้หลายพื้นที่ นะครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีรายงานข่าวจากกระทรวงพาณิชย์ที่ระบุว่าผู้บริหารกระทรวงประชุมวางแผนรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมที่อาจจะเดินทางมาปิดล้อมกระทรวงโดยขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัยรวมทั้งกำหนดให้รถยนต์เข้าออกได้เพียงช่องทางเดียวค่ะ